สวัสดีจ้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ประจำเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีส่วนลดเงินเข้าหลายเด้งจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีผู้ฟังทุกท่าน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนทุกท่าน ประจำวันที่ สิบสาม มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางช่องมาอัปเดตข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากรัฐบาล ข่าวดีสำหรับกลุ่มนี้ กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ประจำเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเงินเข้าหลายเด้งจ้า ซึ่งในส่วนของรายละเอียดก็อย่าพลาด เราได้ไปติดตามรับฟังกันเลยจ้า แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะรับฟังข่าวสารอัปเดต ขอกำลังใจจากพี่น้องทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อให้ท่านอื่นๆที่ยังไม่ได้รับฟังได้รับฟังกันจ้า ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ กดติดตามไว้เพื่อรับฟังข่าวสารอัปเดตกันจ้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ประจำเดือน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีส่วนลดเพียบเงินเข้าหลายเด้ง เช็คชัดๆ รายละเอียดการรับสิทธิ์บัตรสำหรับผู้ถือบัตร บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ตามปฏิทินเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยสิบห้า มีส่วนลดเพียบ เงินเข้าหลายเด้ง ต้อนรับปีใหม่จ้า บัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนลดเพียบเงินเข้าหลายเด้ง ชัดๆสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนตามปฏิทิน ของเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีส่วนลดเพียบ เงินเข้าหลายเด้ง ต้อนรับปีใหม่ วันที่ หนึ่ง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เท่าไหร่ วงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษาจากร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ จำนวนเงิน สองร้อยถึงสามร้อย บาท ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ได้เท่าไหร่ ค่าเดินทาง ค่าโดยสารสาธารณะ แบ่งเป็นรถเมล์ รถไฟ รฟม และ บี ที เอส จำนวน ห้าร้อย บาท รถบขส จำนวน ห้าร้อย บาท รถไฟฟ้า จำนวน ห้าร้อย บาท รถไฟ ห้าร้อย บาท ต่อคนต่อเดือน ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ได้เท่าไหร่ วงเงินซื้อแก๊สหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน สาม เดือนใช้ได้หนึ่งครั้ง โดยนำบัตรไปซื้อกับร้านค้าที่ร่วมรายการ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ เดือนมกราคมมีด้วยกัน สาม รายการ หนึ่ง ค่าอุปโภคบริโภค สอง ค่าเดินทางโดยรถไฟสาธารณะ สาม ซื้อแก๊สหุงต้ม รายละเอียดสิทธิการรับสิทธิผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนตามปฏิทินเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เท่าไหร่ ค่าน้ำจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สามารถกดเป็นเงินสดได้ ใครได้ ครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เท่าไหร่ ค่าไฟจำนวนเงิน สามร้อยสิบห้า บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน สามารถกดเป็นเงินสดได้ ใครได้ ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าได้ไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายละเอียดการรับสิทธิ์ในรอบเดือน สิบแปด มกราคม รายละเอียดการรับสิทธิ์สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ตามปฏิทินเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรอบวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เท่าไหร่ เบี้ยผู้พิการเพิ่มเติมจำนวน สองร้อย บาทต่อเดือน สามารถกดเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ ใครได้ผู้พิการที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารจำนวนเงิน แปดร้อย บาท และได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มอีก สองร้อย บาทต่อเดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป โดยจ่ายเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-money ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิทธิประโยชน์ในวันที่ สิบสอง สิบสอง มกราคม จะได้เบี้ยยังชีพผู้พิการเพิ่มอีก สองร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ไว้ด้วยนะคะ เพื่อได้ตามข่าวสารการอัปเดต ข่าวสารสิทธิประโยชน์ในการเยียวยาจากรัฐบาล ขอบคุณค่ะ ที่รับชมรับฟัง กดติดตามด้วยนะ